เรื่องของสีสันในการไปจับใบดำใบแดงนะฮะช่วงฤดูเกณฑ์ทหารนะครับเราก็นำเสนออยู่เรื่อยๆเพราะว่าสีสันก็มีอยู่ทุกปี แต่ว่าปีนี้เนี่ยกระแสหนึ่งที่กำลังฮิตก็คือเรื่องของชุดโกโกวา จากซีรีส์ดังเกาหลีนะครับล่าสุดนี่มีคนใส่ฮะใส่ชุดนี้ไปจับใบดำใบแดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อ่า
โอ้โหนี่ชาวเน็ตก็ฮือฮา บอกว่าเนี่ยแหม จัดเต็มเลยนะเธอเอ
อืม
อ
อืม
ใส่ชุดนะโกโกวาไปเกณฑ์ทหาร เอ
<chuckles>
อนี่นะครับอยู่ที่ว่าการอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อืมตกลงผ่านไหมผ่านการการการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นไหม
<laughs> ฮะ คือ ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยนะครับไม่ติดทหาร
อ๋อแสดงว่าจับใบดำใบแดงสิ
ก็น่าจะจับใบดำใบแดงแล้วก็
อ๋อเหรอ
ได้ใบดำเหรอ
แล้วก็คงจะได้ใบดำอ่ะ
อ๋อได้
เออ
ไม่ติดทหาร
ใบดำ
นี่นะฮะ แต่ชุดนี้แบบแหม
อ่า
เตะตาจริง
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ชุดกำลังฮิตจริงๆ
ๆครับ
ซีรีส์เรื่อง Squid Game นี่มันจบไปนานมากแล้วนะคะแต่น่าจะกำลังฮิตอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
เพราะว่าก็จะเห็นเนี่ยมามาเรื่อยๆ ใส่ไป
อืม
ทำอะไรที่นั่นที่นี่ ใส่ไปฉีดวัคซีนใส่ไปเกณฑ์ทหาร
อืม
เอาไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนอย่างเงี้ยอืม
ครับ ใส่มาอ่านข่าว
อืม
ได้ไหม
ยังไม่มี หยกเลย
อืม
<laughs> โยกเลยเหรอ
<laughs> หยกเลยโอ้จะให้แล้วจะให้พี่กับพี่แป๊ะใส่เหรอ
<laughs> ทำไมพี่ <laughs> เอาลองดูไหมพี่ ลองดูไหม
<laughs>